สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับสำหรับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนเรื่องของบทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะ มาเรียนในเนื้อหานะครับของ บทบาทหน้าที่ของพี่น้องบ้างนะครับ บทบาทหน้าที่ของพี่น้องมีอะไรบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมีพี่น้องในครอบครัวบางคนอาจจะมีแค่บางคนอาจจะเป็นลูกคนเดียว นะครับ แต่ ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็คือในกรณีที่ มีพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นพี่น้องที่ เป็นพ่อแม่เดียวกัน หรืออาจจะเป็นพี่น้อง ถ้ากรณีเป็นครอบครัวใหญ่เป็นญาติกันที่อยู่ด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นลูกของ น้าของอานะครับ แต่เป็นวัยใกล้เคียงนะครับ ไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับ บทบาทหน้าที่ของพี่น้องในครอบครัวเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเลยก็ต้องมีความรักความสามัคคีกันนะครับ เพราะฉะนั้นการอยู่ในครอบครัวเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีความรักสามัคคีกันเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดอะไรครับ เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับ เกิดปัญหาต่างๆตามมาในครอบครัวนะครับ เป็นปัญหาที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่มีความสุข นะครับ อยู่กัน แบบมีความทุกข์เลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้น การมีความรักความสามัคคีในครอบครัวเนี่ยไม่ทะเลาะกันนะครับ และจะทำให้อะไร ในการอยู่ร่วมกันนั้นก็จะมีความสุขนะครับ ข้อที่2ก็คือ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะครับ แล้วก็ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ แบ่งหน้าที่และช่วยกันทำงานบ้าน เห็นไหมนะครับ ทุกคนก็ควรจะมีบทบาทหน้าที่ว่า แต่ละคนก็ควรจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างในภาพเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นว่าพี่น้องช่วยกันทำงานบ้าน ใช่ไหมครับ พ่อเช็ดแม่ถูพื้น นะครับ น้องอาจจะเป็นเช็ดกระจกนะครับ พี่อาจจะอะไรครับ เช็ดตู้ เช็ดกระจกตู้อะไรเงี้ยนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ แบ่งเบาภาระหน้าที่ของผู้ปกครอง นะครับ ต่อไปข้อที่4ก็คือใช้คำพูดที่สุภาพไม่พูดจา ที่หยาบคายต่อกัน นะครับ พี่น้องต้องดูแลและ รู้จักแล้วก็เสียสละให้น้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นพี่เนี่ยจะต้องมีความเสียสละ นะครับ ต้องมีความเสียสละอะไรที่ให้น้องได้ก็ต้อง ให้อย่างเงี้ยนะครับ อะไรที่ตัวเอง ไม่ต้องใช้หรือว่าไม่จำเป็นอะไรก็ให้น้องไปนะครับ จะได้ไม่แย่งของกัน นะครับ แล้วก็พี่ต้องดูแลรักษารู้จักเสียสละให้น้อง น้องก็ต้องให้ ความนับถือและก็เชื่อฟังคนที่เป็นพี่ใช่ไหมครับ นะพี่สั่งสอนอะไรเราก็ต้องเชื่อฟังนะครับ แล้วก็เมื่อทำผิดก็ต้องรู้จักการขอโทษและต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเอง นะครับ งั้นเรามาดูบทบาทของญาติบ้างนะครับบางทีเนี่ยในครอบครัวใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่อยู่เฉพาะพ่อแม่ลูกอย่างเดียวนะครับอาจจะมีญาติด้วยอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ ในครอบครัวหนึ่งอาจจะประกอบไปด้วยญาติได้แก่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่ด้วยกัน นะครับอาจจะเป็นคุณย่าหรือคุณยาย นะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ในภาพเด็กๆก็จะเห็นว่า คุณย่าหรือคุณยายเนี่ยนะครับ ก็อบรมหลานใช่ไหมอบรมหลานให้เป็นคนดีอย่างเงี้ยนะครับหลานๆก็มาเกาะขาก็มานั่งฟัง นะครับบางทีก็ต้องถ้าเราเห็นภาพอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นใช่ไหมครับ นะเด็กๆก็ต้อง เชื่อฟังนะครับนะอันนี้บทบาทของย่ายายเนี่ยนะครับบางที เป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะมี อะไรอบรมสั่งสอนคนมาเยอะเป็นที่ยอมรับของคนในครอบครัว อย่างเงี้ยนะครับ เป็นผู้อาวุโสอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ความเคารพ นะครับก็คอยดูแลช่วยเหลือด้วยนะครับ เวลาเขาอบรมสั่งสอนอะไรเราก็ต้องรู้จักเชื่อฟังแล้วก็เคารพ นั่นเองนะครับดูแล นะครับบทบาทของคนในบทบาทของญาตินะครับ มีอะไรบ้างนะครับดูแลความเรียบร้อยและช่วยเหลืองานในบ้านบ้างนะครับอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานนะครับให้เป็นคนดีให้คำปรึกษาช่วยแก้ปัญหาในครอบครัว นะครับปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน นั่นเอง นะครับ แล้วก็อะไร มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลสมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขนะครับในสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราได้รับบทบาทหน้าที่อะไร ในครอบครัวอาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรก็แล้วแต่ นะครับทุกคนในครอบครัวนั้นมีบทบาทหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายใช่ไหมนะครับเด็กๆก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ย ก็มีหน้าที่ที่ต้องทำเหมือนกัน นะครับแม้แต่ตัวเด็กๆเองนะครับ ก็ต้องรู้จักในการทำหน้าที่ ของตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำแบบพัฒนากระบวนการคิดกันนะครับคำถามพัฒนากระบวนการคิดสำหรับวันนี้ครูก็ มีเรื่องที่จะพูดคุยนักเรียนนะครับมีเรื่องที่จะสอนนักเรียน ในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ของ ญาตินะครับบทบาทหน้าที่ของญาติแล้วก็ของพี่น้องเนี่ยไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาขึ้นเนื้อหาใหม่นะครับอาจจะมีให้งานทำ นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ